สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาผสมน้ำยาเช็ดยางดำเรานะครับ ก็เป็นการผสมที่ เราใช้ของในครัวเรานะครับ ในครัวเรือนเราโดยตรงเลยนะครับ ก็ทาไปนะครับ ก็จะดำเงางามนะครับ ส่วนผสมนะครับ เราก็จะมี น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาล้างจานครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจครับ น้ำยาล้างจาน ที่เห็นนี่ก็คือที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ และที่สำคัญนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือซีอิ๊วขาวนะครับ จะเป็นสูตรเจหรือสูตรธรรมดาก็ได้นะครับ แล้วก็จะผสมไปเลยนะครับ นี่ครับ เราก็ได้ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มตามไป นะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มก็คือให้ความเข้มข้นนะครับ แล้วก็ ป้องกันฝุ่นนะครับ อัตราส่วนนะครับ ซีอิ๊วขาว สามส่วนนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่ม หนึ่งส่วน แล้วก็น้ำยาล้างจานสองส่วนนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ทำไมต้องใช้ ของสามอย่างนี้นะครับ ก็คือ ซีอิ๊วขาวนะครับ ก็มีส่วนผสมของน้ำตาลนะครับ ก็จะเหมือนกับน้ำอัดลมนะครับ ที่เราเอามาเช็ดยางนะครับ และน้ำยาล้างจานนะครับ ที่ใส่เข้าไป เพื่อป้องกันแมลงเช่น พวกมดพวกอะไรขึ้นยางเรานะครับ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มใส่เพื่อให้ ส่วนผสมเข้มข้น แล้วก็ สามารถป้องกันฝุ่นได้ครับ เดี๋ยวเรา ไปทายางกันเลยนะครับ นี่ครับ เราก็มาเริ่มฉีดพ่นกันเลยนะครับ นี่ครับก็จะเห็นว่า เราฉีดไปนะครับเขาก็จะดำนะครับแล้วก็ อ่าเงานะครับ นี่ครับถ้าเพื่อนก็ใช้ผ้าเช็ดนะครับ นี่นะครับ ทั้งดำทั้งเงานะครับ เราไม่ใช้ส่วนผสมของน้ำมันนะครับ เพราะว่ายังไงน้ำมันนะครับที่เราใส่ไปนะครับ เขาก็จะไม่ผสมกับน้ำอยู่แล้วนะครับ ใส่ไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ นี่ครับก็ฉีดพ่นไปเลยนะครับ ง่ายมากนะครับวิธีนี้นะครับ ครับก็จะเห็นว่าเราฉีดไปแล้วนะครับยางเราก็ดำปีเลยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นวิธีการผสมนะครับ น้ำยาเช็ดยางดำเราครับโดยใช้ของในครัวเรือนเรานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็กดแชร์นะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ